สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้มาพบกับช่องเออใช่ไปกัน N Channel นะคะ วันนี้เราจะมาทำทาร์ตไข่นะคะ นี่เป็นทาร์ตไข่ที่เราอบไปรอบนึงแล้วนะคะ อบให้เขาแป้งพอแห้งๆนะคะ เดี๋ยวเราจะเอามาเรียงใส่หม้ออบกันเลยนะคะ มาค่ะเรามาเทครีมใส่เลยนะคะ
ตกมากับปวดท้อง
โอเคค่ะ ประมาณนี้นะคะ เราจะอบที่ไฟ สองร้อย องศานะคะ ประมาณ สิบห้า นาทีนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามารอดูกันตอนสุกนะคะ ว้าว เป็นไงคะท่านผู้ชม ทาร์ตไข่ของเรา ฟูน่าทานมากเลย โอเคค่ะท่านผู้ชม ตอนนี้ทาร์ตไข่ของเราก็สุกแล้วนะคะ เราจะเอาออกมาข้างนอกกันเลยนะคะ นี่นะคะ หน้าตาของทาร์ตไข่เราก็จะประมาณนี้นะคะ สุกเหลืองพอดีเลยค่ะ หอมกลิ่นเนยมากๆเลยค่ะ น่าทานมากๆเลย ยังไงท่านผู้ชมลองไปทำทานกันดูนะคะ เดี๋ยวนี้เขามีถ้วยทาร์ต สำเร็จรูปก็มีนะคะ ลองไปทำกันดูนะคะ น้ำไข่ก็มีแบบสำเร็จรูปกันแล้วนะคะ ค่ะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ยังไง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะ เข้ามาดูกันเยอะๆนะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย